สวัสดีครับแพนปูน .com วันนี้ก็จะพามาชมชุดซ่อมหัวเพลาของ Sicoma นะครับ อันนี้เรียกว่า mounting ring นะครับ ด้านหลังก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับสำหรับขันประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5 นะครับ ขัน เพื่อที่จะเร่งขันทุกอันนะครับ เพื่อที่จะเร่งแล้วก็เบ่ง เพื่อเข้าไปรัดเพลา ชุดซ่อมหัวเพลาจะมีอยู่ 2 ขนาดด้วยกันก็คือไซส์ 90 กับ 95 โดยวัดจากปลอก steel wool นะครับ ที่ชุบ hard chrome ตัวนี้สวมเข้ากับแกนเพลาตัวนี้สวมเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะมี 2 ขนาดนะครับ ขนาด 90 นะครับ อันนี้ 90 นะครับอีกขนาดหนึ่งก็คือขนาด 95 ส่วนใหญ่แล้วหัวด้านหน้าคู่หน้าฝั่งมอเตอร์จะเป็นไซส์ 90 นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมอเตอร์จะเป็นไซส์ 95 นะครับด้านหน้า 2 หัว ด้านหลัง 2 หัวนะครับ เขาจะมาเป็นชุดนะครับ ชุด mounting ring กับ steel boot คือปลอกสวม ชุบ hard chrome แข็ง ข้างในของ mounting ring นะครับ ก็จะมีซีลตัวนี้นะครับซีลกันน้ำมันรั่ว กันจาระบีรั่วนะครับเองจะประกอบไปด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเยลโล่ซีลจะเป็นซีลลักษณะนี้ครับ เอาไว้สวม แล้วก็ขันน็อตยาว 4 ตัวนี่ลักษณะของซีลเยลโล่ซีลของไซส์ 90 นะครับ อันนี้นะครับเป็นของ 95 สลับกันใช้กันไม่ได้นะครับว่ามันคนละขนาดคนละไซส์กัน อันนี้ของ 90 นะครับ อันนี้ของ 95 นะครับแตกต่างกันขนาดก็แตกต่างกันนะครับเยลโล่ซีลของ Sicoma นะครับ จะมีความทนความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำปูน ส่วนตัวใหญ่ที่แตกต่างจากเพื่อนนี้นะครับใช้ประแจเบอร์ 6 ขันเพื่อที่จะให้คายออกมา